ครับก็ secondary cut หรือเนื้อส่วนรองนะครับความจริงเป็นเนื้อที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ราคาเข้าถึงได้ง่ายอย่างวันเนี้ยที่เราเตรียมเมนูกันนะครับมีอยู่4-5เมนูด้วยกันเนี่ยก็เป็นเนื้อส่วนรองทั้งหมดนะครับซึ่งคนไทยอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักเนื้อส่วนรองนะครับส่วนใหญ่เนี่ยผู้คนจะเล่นเป็นprimary cut หรือเนื้อส่วนหลักนะครับอาทิเช่น rib eye สันในหรือว่าตัว strip loin นะครับแต่เนื้อส่วนรองเนี่ยความจริงเนี่ยในวัว1ตัวเนี่ยมีเนื้อส่วนรองเนี่ยเกือบ 80% ของตัววัวเลยแล้วก็ราคาไม่แพงแล้วก็อร่อยด้วยนะฮะ วันนี้เรามีหลายเมนูด้วยกันที่จะมาแนะนำนะครับก็เนื้อส่วนที่ทางเราใช้นะครับในแคมเปญเนี้ยก็จะเป็นเนื้อส่วนร่องซี่โครงนะครับก็มีรสชาติเข้มข้นแล้วก็เป็นส่วนที่อยู่ติดใกล้กับกระดูกนะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างมี texture ที่สำหรับคนรักเนื้อเนี่ยทานแล้วน่าจะชอบมากๆนะครับส่วนที่2นะครับที่เราจะนำมาเสนอนะครับก็คือ lamb cap หรือว่า picanha นะครับความจริงกระแสของ picanha เนี่ยมีคนเนี่ยสนใจแล้วก็นำมาทำอาหารค่อนข้างเยอะในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับทางร้านเนี่ยก็มีการนำเมนูเนี้ยมาปรุงเป็น2เมนูด้วยกันนะครับเมนูแรกนะครับก็เป็นเมนูที่ค่อนข้างคุ้นเคยเป็น picanha จิ้มแจ่วนะครับทานง่ายๆเลย ทานง่ายรสชาติถูกปากคนไทยนะครับส่วนอีกเมนูนึงเนี่ยเราทำเป็นเมนูฟิวชั่นนะครับจะเป็น picanha นะครับทานคู่กับซอส chimichurri แจ่วนะครับทานพร้อมกับสลัด rocket นะครับตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆฟิวชั่นกับ western นิดนึงก็อร่อยเหมือนกันนะครับส่วนตัวที่3นะครับที่เรามีก็คือตัว skirt steak นะครับซึ่ง skirt steak เนี่ยก็เป็น part ที่อยู่ในส่วนของช่วงท้องของน้องวัวนะครับซึ่งความจริงเป็นเนื้อ texture ที่ไม่มีเอ็นแล้วก็ เป็นเนื้อล้วนนะครับมีความนุ่มแล้วก็ทานแล้วก็อร่อยถูกปากมากๆนะครับยังไงก็อยากจะฝากทุกคนที่ไม่เคยทานตัวเนื้อส่วนรองเนี่ยลองมาทานกันนะครับราคาไม่แพงคุณภาพดีนะครับแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายด้วยครับขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตามข้อมูลข่าวสารอัปเดตกันได้ ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียที่คมชัดลึกออนไลน์ค่ะ